เขาให้บวกนะครับนะเขาให้บวกรูปภาพนะ ของแต่ละข้อในข้อต่อไปนี้นะครับนะเรามาดูอันแรกก่อนนะครับวิธีการบวกง่ายๆเลยเรานับนะครับเรานับนะอันนี้เป็นรูปภาพนะครับอันนี้เป็นเครื่องหมายบวกแล้วก็เป็นรูปภาพอีกอันหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้น โจทย์เขาให้ทำอะไรครับเขาให้เขียนเลขตรงนี้ก่อนนะครับแล้วก็ รวมกันได้เท่าไหร่นะเรามาเริ่มนับกันก่อนเลยครับว่าหอยทากเนี่ยมีทั้งหมดกี่ตัวนะ1 2 3 4นะ4นะครับเราเขียนเลข4ลงไปนะครับแล้วทำไมครับ แล้วบวกอีกเท่าไหร่อีก2ใช่ไหม1 2นะ4บวก2นะ บวกง่ายๆเลยนะครับอันนี้อันแรกเป็นเท่าไหร่ครับเป็น4ใช่ไหม1 2 3 4นะเวลาบวกคือเอามารวมกันเรานับต่อไปเลย4แล้ว5 6เห็นไหม นะเราได้ผลลัพธ์ก็คือ6ถ้ามี4แล้วนะอันนี้หอยทากมีทั้งหมด4ตัวใช่ไหมครับบวกเพิ่มคือนับรวมต่อไปเลยนะ1 2 3 4 5 6นะเป็นคำตอบของข้อนี้นะครับ ในทำนองเดียวกันนะครับถ้าเรามาดูที่ปลาฉลามนะครับปลาฉลามมีกี่ตัวครับนะมีทั้งหมดเขาให้มากี่ตัวครับ1 2 3 3ตัวนะครับกับเครื่องหมายบวกนะ3ตัวนะกับเครื่องหมายบวกตรงนี้นะแล้วบวกกับเท่าไหร่ครับ3บวกกับอีกกี่ตัวครับ1ตัวนะ3บวก1 3บวก1ได้เท่าไหร่นะเรานับทั้งหมดเลย1 2 3 4เพราะฉะนั้นมีฉลามทั้งหมดกี่ตัวครับ4ตัว นะ ในทำนองเดียวกันครับ นะในทำนองเดียวกันผีเสื้อนะถ้ารูปผีเสื้อนี่มีทั้งหมดเท่าไหร่ครับ1ตัวฝั่งนี้ใช่ไหม1ตัวนะ บวกกันกี่ตัวครับ1 2 3 4นะบวกทั้งหมด4ตัวนะครับถ้าเราเอามารวมกันนะเราก็นับต่อทั้งหมดเลยใช่ไหม1 2 3 4 5นะคำตอบเป็น5นะเขียนง่ายๆอย่างนี้เลยนะครับ ในทำนองเดียวกันนะครับดูที่เป็ดนะเป็ดมีกี่ตัวครับนะ1 1 2 3 4นะเป็ดมี4ตัวบวกกับกี่ตัวครับ1 2 3 4นะ เป็ด4ตัวบวกกับเป็ดอีก4ตัวนะครับเป็นเท่าไหร่ครับอันนี้4แล้วใช่ไหมครับ5 6 7 8เห็นไหมง่ายไหมครับ นะ ได้คำตอบเป็นเป็ดทั้งหมด8ตัวนะครับอันนี้วิธีการบวกด้วยภาพนะครับนับต่อได้เลยนะถ้าบวกก็คือการเอามารวมกันนะครับ